ไปฉีดวัคซีนกันไหม อะไรอะไรก็ฉีดไว้ก่อน ไม่ได้เป็นคนใจร้อน
แม่ นอนดึกปะเต้ นอนดึกไหมเราอะ
ฉีดกันไว้ก่อนสบายใจ สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกคนเล็กมาฉีดวัคซีนค่ะ เข็มแรก ที่ราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ walk in เข้าไปได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่นครสวรรค์เขารณรงค์ให้ฉีดวัคซีนกันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 23 ตุลาคมนี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ฉีดก็เดินไปฉีดได้เลยนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ โชคดีค่ะ มาแต่เช้าๆ คนไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ไม่ร้อนค่ะ อันนี้เป็นหอประชุมของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ แอบถ่ายแค่แอบถ่าย คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ไม่เยอะเลยล่ะค่ะ มาฉีดวัคซีนแบบนี้ดีหน่อยนะคะ คนไม่แออัดเท่าไหร่ เห็นบางที่นี่คนจะเยอะมากเลยค่ะ ตอนแรกก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าคนจะเยอะ แต่มาจริงๆแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนอีฉีดแล้วค่ะ เข็มแรกไปแล้ว เข็ม2ก็จะฉีดวันที่ 22 นี้ค่ะ สูตรไข้ค่ะ เข็มแรกซีโนแวค เข็ม2จะเป็นแอสตราค่ะ เราไปชมบรรยากาศกันรอบๆนะคะ นั่งรอก่อนค่ะช่วงนี้ ได้เวลาแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปฉีดวัคซีนกันไหม อะไรอะไรก็ฉีดไว้ก่อน ไม่ได้เป็นคนใจร้อน ฉีดกันไว้ก่อนสบายใจ